นิวเรามีของอร่อยๆมาให้นายสุขสันต์วันเกิดนะ นี่พวกนายบ้าไปแล้วเหรอนี่มันเพื่อนของฉันคริส ไม่ต้องกลัวนะพวก ยินดีที่ได้รู้จักนะคริส โอ้นั่นมันโรแมนติกจังเลย เอพริลเธอช่วยเปลี่ยนหน้าหน่อยได้ไหม ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ งั้นค่อยอ่านต่อพรุ่งนี้แล้วกัน มาดื่มอะไรอร่อยๆกันดีกว่า ว้าวฉันอยากดื่มสุดๆเลย โอ้มันแตกแล้วอ่ะขอโทษทีนะโซอี้ฉันลืมไปเลยว่าเธอเป็นผีและผีก็ถือของไม่ได้อะเนาะ โอ้โถเอ้ยฉันลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าฉันได้กินน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ว้าว นั่นมันผีเป๊ปซี่นี่ ฉันดีใจจังเลยที่เธอฆ่าเขา บางครั้งหนังสยองขวัญก็น่ากลัวเกินไปและเด็กๆก็ไม่ควรจะดูหนังแบบนี้นะนี่มันน่ากลัวจังเลยแหมตอนนี้เจ้าหนูจอมซนโซอี้คิดว่ามีใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องนอนของเธอล่ะเดี๋ยวก่อนนะมีคนอยู่ในนี้จริงๆเหรอ โอ้นั่นเธอเองเหรอเจ้าขนปุยออกมานี่เร็วมาดูการ์ตูนด้วยกันดีกว่า โอ้นั่นมันน่ากลัวจัง เล็บของเธอยาวเกินไปแล้วนะถึงเวลาต้องเข้าร้านทำเล็บแล้ว ฮิวนี่คือสัตว์เลี้ยงมอนสเตอร์ของโซอี้ นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ งั้นเรามาเต้นกันไปทั้งคืนเลย เพื่อนบ้านชั้นบนจัดงานปาร์ตี้กันอีกแล้วเหรอเนี่ย หยุดทำอย่างนั้นกันเลยนะแหมงั้นก็ได้ฉันทนไม่ไหวแล้ว โอ้นั่นต้องเป็นนิกแน่เลยถือนี่หน่อยดิ คุณฮาวเวิร์ดเหรอครับเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจแล้วนะ ซอมบี้หลบเร็วบ้าหรือเปล่าจะมีซอมบี้ได้ไงเล่ามาเต้นกันต่อดีกว่า ขอให้มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงเหอะ โอ้ซอมบี้ เขาจะมากินพวกเราปะเนี่ย ไม่ต้องห่วงสาวๆเขาไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย ดูดิ อ้าได้โปรดอย่ากินผมนะ สนุกเหรอไม่ชีวิตผมดีจะตายผมมีเพื่อนเป็นมอนสเตอร์ ว่าไงพวกคุณต้องระวังหน่อยนะตอนที่คุณไปเจอเพื่อนซอมบี้อ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าการทักทายแบบเจ๋งๆจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ว้าวกระดูกนายเป็นทองคำด้วยอ่ะนายเป็นแรปเปอร์ที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียนนี้เลย ผมต้องซ่อนสมบัติก่อนแล้ว ใช่ตรงนี้แหละ perfect เรียบร้อย เป็นเพื่อนกับมนุษย์หมาป่านี่สนุกจริงๆแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกนะ นิกนายขนร่วงอีกแล้วอ่ะในวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วต้องทำความสะอาดบ้าน2 รอบเลยล่ะเดี๋ยวนี้มันอะไรนะ
Mm-hmm. Hmm.
นิกฉันต้องบอกนายกี่ครั้งเนี่ยว่าอย่าเอากระดูกมาซ่อนในบ้านไงเล่า โอ้กระดูกเหรอ โอ้เจ้าพวกมนุษย์หมาป่า ใช่ยังไงเพื่อนๆเขาก็รับกันได้อยู่แล้วแล้วเนาะ ใช่ไหมเจ้าหมาน้อย ไม่มีใครสู้ผมได้หรอก นิกมาสายอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ดูนั่นดิเด็กเนิร์ดเฮ้ยน้องชายมานี่เร็วนั่นมันพวกคนนิสัยไม่ดีนี่นาถ้าผมไม่ไปหาเขามันต้องแย่กว่านี้แน่ๆเลยโอ้ชุดของนายนี่หล่อสุดๆเลยนะมีโบด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยนั่นมันหนังสือผมนะตอนนี้เป็นของพวกเราแล้ว โอ้ฉันอยากได้แว่นตานั้นด้วยอ่ะเอามันคืนมาเลยนะนายไปได้แล้ว โอ้ผมนี่มันฉลาดสุดๆผมอ่านหนังสือด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า นิกนายอยู่ไหนแล้วอ่ะฉันอยู่นี่แล้วไงคริสเกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกนั้นขโมยหนังสือกับแว่นตาฉันไปอ่ะ นี่ส่งของเขาคืนมาเลยนะ ว้าวฮ่านิกจัดการพวกนายแน่พวกคนนิสัยไม่ดีงั้นเดี๋ยวฉันกลายร่างก่อนนะ
Hmm?
เขานี่แปลกจังเลย ชิว เอเลนเธอเห็นนั่นไหมฉันกลัวจังเลยอ่ะทำไมนายไม่กลายร่างอ่ะฉันกลายร่างไม่ได้ถ้ามันไม่มีพระจันทร์เต็มดวงอ่ะเดี๋ยวก่อนฉันมีไอเดีย มันอาจจะ work นะ นิวดูนั่นดิ เขาทำหน้าแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขานะ โอ้เจ้าหมาตัวน้อยน่ารัก แหมพระจันทร์นี่ได้ผลจริงๆด้วยแล้วไหนมนุษย์หมาป่าฉันจัดการพวกนายแน่ นี่เจ้าหมาน้อยนายจะไปไหนอ่ะ วิ่งเร็วนี้ ผมอยากได้สมุดของผมอ่ะ มันต้องอยู่ในลิ้นชักแน่ๆเลย โอ้มือของผมไปไหนอ่ะ โอ้หวัดดีคริส มือของฉันหายอ่ะ <laughs> นายดูตลกจังเลย โอ้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ บางทีอาจจะเป็นอันนี้นะ perfect เลย ฉันหามันไม่เจออ่ะ โอ้อยู่นี่ไง นิว นายอย่าทำชิ้นส่วนของนายหายอีกนะ มือของฉัน ใช่ นี่มันดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะพวก ยินดีเสมอเลย โอ้ เท้านี่ดูน่ากินจังเลย ใช่ เขาก็มีนิสัยเหมือนซอมบี้ปกติแหละ พวกมอนสเตอร์บางครั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจความบันเทิงแบบมนุษย์สักเท่าไหร่ นายหนีฉันไม่พ้นหรอก ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเกมนี้เลย เย้ ฉันชนะอีกแล้ว ก็เป็นแบบนั้นตลอดอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ดูสิฉันเอาอะไรมาด้วย เอานี่ไปเลย เจ๋ง พวกเราไปเล่นบาสเกตบอลกันดีกว่า ฉันชอบเล่นบาส แม้กระทั่งคุณแฟรงเกนสไตน์เขาก็เจอกิจกรรมที่เขาชอบนะ จูเลีย ตาเธอแล้ว นี่แน่เด็กเนิร์ด <laughs> พวกเขานี่หยาบคายจังเลย บางครั้งมันก็ยากสักหน่อยที่จะหาเพื่อนใหม่ในโรงเรียน แต่อีธานเขาโชคดีนะ เขาเจอคนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เพื่อน เขาคือมอนสเตอร์ เขาอาศัยอยู่ในห้องน้ำแหละ ฉันคิดถึงนายจังเลย เจ้าเพื่อนตัวยืด มานี่เร็ว เจ้าเพื่อนตัวยืด ว้าว นายตัวโตขึ้นเยอะเลยนะ หลังจากที่เราเจอกันครั้งก่อนน่ะหวัดดี หวัดดีพวก high five หน่อย five เหรอ แหม ก็เพื่อความสัมพันธ์ของเพื่อนนะเนาะ อิว ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะเพื่อน ฉันเชื่อว่าพวกเราจะต้องหาชุดที่เหมาะกับฉันได้ที่นี่แน่ นี่ไงล่ะ นายคิดว่าไงเหรอ มันก็ดูดีอยู่นะ งั้นฉันไปลองดีกว่า ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันรออยู่ตรงนี้ พาเพื่อนแวมไพร์ไปช้อปปิ้งด้วยนี่เป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆ เพราะพวกแวมไพร์ก็มีรสนิยมเรื่องการแต่งตัวที่ดีมากเลยนะ
Hmm.
เดี๋ยวฉันรีบไปเปลี่ยนเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันรอตรงนี้ นิว ฉันชอบชุดนี้มากเลย เรามาเซลฟี่กันเถอะ มันเหมาะกับฉันมากเลยนะ ฉันชอบมันจังเลยอะ โอเค ถ่ายอีกแค่ 2-3 รูปแล้วเราไปกัน อุ๊บ fashionista เอพริล เธอตื่นเต้นกับชุดใหม่ของเธอสุดๆ จนลืมไปว่าการถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนของเธอวันนี้คงไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปกันเถอะ ไหนมาดูกันซิว่ารูปของพวกเราสวยไหม โอ้ไม่นะ โทษทีฉันลืมไปเลยว่านายถ่ายรูปไม่เห็นในกระจก ไปซื้อเสื้อคลุมให้นายใหม่กันดีกว่า คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน